ตอนที่ 12 ของการผลิตเรือสำเภาเจิ้งเหอ ซึ่งจะพาไปชมวิธีทำงานตัดท้ายเรือจำลองลำนี้ สวัสดีครับ ผมชเวงโล่เจริญสุขเกษมหรือในแบรนด์ของ Chaweng Shipmodel เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลย และอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหน เพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกัน คลิปถัดไปมาติดตามชมวิธีการขัดไม้ลำเรือจำลองลำนี้กัน มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้ว ขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลก โดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติ ที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศ มามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณ โดยทาง Chaweng Ship Model มีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า 100 รูปแบบเรือ ที่ทางทีมงานของ Chaweng Ship Model สามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดปราณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการ โดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่าง Chaweng Ship Model ทุกขั้นตอน หากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณ สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 089 991 2901 ได้เลยนะครับ ฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่อง Chaweng Ship Model ด้วยนะครับ เพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป ขอบคุณมากครับ